คุณหน่อยครับอยากให้คุณหน่อยนะครับแชร์ประสบการณ์หน่อยครับว่าก่อนที่เราจะเจอสินค้าตัวนี้นะครับเรามีปัญหาดวงตาแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ หน่อยเป็นต้อลมค่ะ มีอาการเคืองตา แสบตา ตาแดง ก็เลยไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็วินิจฉัยว่าเราเป็นต้อลม ค่ะ
อืม
คุณหมอให้ยาหยอดตามา ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ ก็เลยไปเห็นสินค้า DTACT M ตัวนี้ใน Facebook
อืม ครับ
ค่ะ
พอเห็นแล้วเราก็ทักไปเลยหรือว่าใช้เวลาตัดสินใจก่อนครับ
ค่ะหน่อยทักเลยค่ะ ทักไปแอดมินก็ แนะ
ครับ
นำว่าสรรพคุณเป็นแบบนี้ มันก็เลยตรงโจทย์กับที่เราเป็นอยู่ ค่ะ
อืม
ก็ตัดสินใจซื้อเลยเพราะว่าราคาไม่แพงค่ะ ไม่ถึงพัน
อ๋อก็คือตัดสินใจสั่งซื้อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณหน่อยทานวันละกี่แคปซูลครับ
ในทานวันละ4แคปซูลค่ะ
วันละสี่แคปซูล
ค่ะ เช้าหลังอาหาร2เม็ดเย็นหลังอาหาร2เม็ด
อืมก็คือทานเช้าสองเย็นสองหนึ่งกล่องนี้ก็คือจะมี30แคปซูลเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณหน่อยใช้เวลานานไหมครับกว่าที่แบบเราจะเห็นผลแล้วก็รู้สึกว่าอาการดวงตาของเราดีขึ้นครับ
ใช้เวลา1เดือนค่ะ1เดือนก็เห็นผลเลย
อืม
จากที่เคยสายตาพร่ามัว ต้อลมที่เป็นอยู่ก็ลดลงจางลงอะค่ะ
อืม อ๋อเห็นผลตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับ
ใช่
ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณหน่อยนะครับฝากไปถึงคนที่แบบมีปัญหาดวงตาอยู่นะครับอยากให้แนะนำมาทานสินค้าตัวนี้ดูครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะขอแนะนำเลยนะคะ สินค้า DTACT M นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ขจัดทุกปัญหาจริงๆ จาก เป็นต้อลม ตาแดง เคืองตา หรือสายตาพร่ามัวนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ เห็นผลจริงๆค่ะ
ผมลองซื้อมาก่อน1กล่อง กินไปประมาณ7วันครับ7วันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะ อันเนี้ยทำไมมันรู้สึกว่าเราเนี่ย บางทีลืมแว่น ทำงานกลางแสงแดดเยอะๆเนี่ยบางทีใส่แว่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเหงื่อเอยใครเอยเนี่ยมันจะ ทำให้แบบการทำงานไม่ราบรื่นนะผมก็ถอดแว่นก่อนปรากฏว่าเฮ้ย เรามองชัดขึ้นเว้ยเราโฟกัสภาพได้ดีนะเวลาเจอแสงแดด
ครับคุณอัยการทานวันละกี่เม็ดครับ
วันละ4เม็ดนะ
อ๋อ4เม็ด
เพราะว่าตอนแรกผมเห็นข้างกล่องก็ไม่ถึงหรอกแต่ว่าผมอยากลองไงเพราะว่ามันไม่มีอันตรายมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติผมก็ลองอ่านดูแล้วก็ผมก็กินวันละ4เลย
อืม ครับ อืมนานนานไหมครับกว่าที่เราจะเห็นผลว่าแบบสายตามันดีขึ้นอย่างนี้ครับ
แรกๆผมก็แปลกใจนะว่า3วันมันจะดีขึ้นขนาดนี้หรือเปล่าผมก็ยังไม่การันตีผมก็รอ7วัน3วันมันเริ่มแบบอาการน้ำตาไหลลดน้อยลงแสบตาลดน้อยลงแต่ภาพเนี่ยก็กำลังจะมากำลังจะชัดเจนขึ้นก็รอ7วันปรากฏว่า7วันเนี่ยการันตีได้เลยว่าเห็นผลชัดเจน
อืม อืมสุดยอดเลยนะครับ7 วันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกล่องเนาะ
ใช่ครับใช่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมกินต่อเนื่องมาแล้วประมาณ2เดือนนะครับผมอะสั่งติดต่อ2เดือนอะผมเอาไปให้ที่บ้านกินด้วยให้ยายกับตากินนะครับปรากฏว่าสายตาเนี่ยแกมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ไม่ใช่อะไรเมื่อก่อนเนี่ยแกดู YouTube ไม่เป็นพอเดี๋ยวนี้โทรศัพท์อะไรที่หลานๆซื้อมาให้แกเล่นให้แกใช้เนี่ยแกดูเพื่อนดูหลานไปทำงานกันเนี่ยแล้วก็ดูข่าวเสพข่าวผ่านมือถือนะผู้สูงวัยเนี่ย ปรากฏว่าสายตาแกเนี่ยบอกว่ามันแสบตาดูไม่ค่อยชัดพอให้กินตัวนี้ไปนะครับ แกถามก่อนว่าให้กินกี่เม็ดผมบอกให้กินวันละ4เหมือนผมนี่แหละ อาการสายตาชัดเจนขึ้นครับโทรมาเอ้ยดีขึ้นนะอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยมั่นใจเลยว่าสินค้าตัวนี้โอเค ของคุณยายผมอ่ะเป็นต้อเนื้อ แล้วแกจะเจอลมเจอแสงเนี่ยปกติไม่ได้เลยจะต้องมีผ้าติดกระเป๋าแกนะน้ำตาจะไหลแกจะต้องคอยซับคอยเช็ดตลอดเวลาเจอลมเนี่ยแกบอกว่าจะแสบแล้วต้อเนื้อเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนมันจะแดงแดงแดงปุ๊บคือแกบอกว่าแสบเคืองคันตอนนี้นี่สบายเลยครับมันเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงในดวงตาครับทำให้การมองเห็นชัดเจนขึ้นการไปไหนมาไหนก็สะดวกมากขึ้นคือง่ายๆว่าใช้ชีวิตประจำวันไม่เป็นอุปสรรคเลย
ก็จะเล่าให้ฟังเรื่องสายตานะครับ เมื่อตอนเด็กก็เป็นคนสายตาสั้นอยู่แล้ว ตั้งแต่เด็กแต่เราไม่รู้ตัว
อืม
ครับ มารู้ตัวอีกทีก็เรียนมัธยม3แล้วครับ
อืมครับ
แล้วก็ได้ตัดแว่นตั้งตอนมัธยม3นะครับ ก็ใส่แว่นมาตลอด แต่นี้มีความคิดว่าพอทำงานแล้วก็ไม่อยากใส่แว่น ครับ ก็เลยไปทำเลสิกมานะครับไปทำเลสิกแล้ว
อืม
มันจะมีปัญหาเรื่องการทำเลสิกเพราะว่าคนทำเลสิกอ่ะมันจะต้องหยอดตามน้ำตาเทียมตลอด
อ๋อครับ
ครับ แล้วก็ มีเพื่อนแนะนำให้กิน DTACT M
อืม
นะครับ ก็ลองกินมาดูได้ สักพักหนึ่ง
ครับ อ่าพี่นพทานวันละกี่แคปซูลครับ
วันละ4แคปซูลครับ
อืม
เช้า2แคปซูล แล้วก็เย็นก่อนนอน2แคปซูล
อ๋อครับก็คือทานหลังอาหารเช้า2แคปซูลหลังอาหารเย็น2แคปซูลใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้เวลานานไหมครับกว่าที่แบบเราจะเห็นผลว่า สายตาเราดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ
ครับ ก็ใช้เวลา แค่ 2-3 ครั้งก็เห็นผลแล้วครับ นะครับเพราะว่าแต่ว่าถ้าให้เห็นผลจริงๆก็ต้องประมาณ1เดือนครับ
อืม อืมก็คือ1เดือนก็คือเห็นผลชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ครับ ชัดเจนมาก
อืม
นะครับ มันก็ไม่ต้องตาก็ไม่แห้งนะ
ครับ
หลังจากกินครั้งที่2ครั้งที่3แล้วเนี่ย รู้สึกว่าสบายตามากขึ้นเหมือนเรามีน้ำตา มาหล่อเลี้ยง
อืมครับ
ดวงตาเรามากขึ้นไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมเลยครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่นพนะครับฝากไปถึงคนที่แบบมีปัญหาสายตาเหมือนกับเราอยู่ครับอยากให้แนะนำมาลองกินสินค้าตัวนี้ครับผม
ก็สินค้าตัวนี้นะครับ DTACT M นะครับผมลองด้วยตัวเองก็รู้สึกเห็นผลได้ชัดเจนนะครับเมื่อก่อน สายตาจะแห้ง ดวงตาจะแห้งครับไม่ค่อยมีน้ำหล่อเลี้ยงเพราะว่าเราต้องใช้สายตาเยอะในการ ใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์ เล่นแท็บเล็ตนะครับอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะครับเราจะมีปัญหาเรื่อง สายตา มันจะเคืองมันจะแดงนะครับระคาย แล้วก็พอหลังจากที่ได้ทาน DTACT M ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าสายตาเราจะฉ่ำวาวมากขึ้นมีน้ำหล่อเลี้ยงตามันจะไม่ปวดตาตื่นขึ้นมานี่ไม่ปวดตาครับ ผมทานมาแล้วด้วยตัวเอง จากอาการตาแห้งตาพร่า ตาแดงหลังจากกินไปแล้วเป็นระยะเวลา1 เดือน สายตาผมก็ดีขึ้นครับไม่มีอาการนั้นอีกเลย ดีจริงๆครับ DTACT M ถ้าใครยังไม่ได้ลองถือว่าพลาดมากครับ DTACT M ดีจริงๆครับ
DTACT M ดีจริงๆครับ
DTACT M ดีจริงๆค่ะ